ลิงมาลิงกิงกองสลัดน่องกองแกงมาลงมาเลงปักปะละลังปองไป ป้ามะเขือเทศใส่เลย อ๋อลูกค้ามาแน่หลังจากไม่มาไปตั้งล้านปี ไหนมาสักทีคนหนึ่งอ่า วันนี้ขอดูปากหน่อยจ้า โอ้โห นั่นอะไรน่ะ นั่นปากหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะช่วยให้ อันดับแรกก็ต้องแปรงฟัน โอ้ยแปรงฟันก่อน เออหืมใส่เสร็จ เสร็จสูตร ใส่แปรงฟัน อ่ายาสีฟันอันแรก ยาสีฟันสมุนไพรนะ สมุนไพรแท้ ถ้าไม่แท้ก็ ก็ต่างชาติแล้ว เพราะนี่ไทยแท้ อ่า บีบยาสีฟันลงไป โอ้ย อืม อ่า แปรงฟันได้แล้ว ถึงเวลาแปรงฟัน อ้าว แป๊บหนึ่งขอปิดฝาแปรงฟันเลย แป๊บหนึ่งขอวางก่อนดีกว่า อ่า โอ้ย แปรงฟันเลย อืม เสร็จแล้ว โอ้โห ฟูมปากเลยนะ แม่ อืม โอเคละถึง เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอ เอ่อถึงเวลาใส่ใส่ปากอะไรอะไรใส่ปาก บ้วนเอาน้ำใส่ปากเป็นน้ำอัตโนมัติ ใส่ใส่ใส่ อ่า โอ้โห my gosh อ่าแต่มันก็เริ่มจางขึ้นมานิดนึง อืม เอาละช่วงนี้ โอเค เอาไม้จิ้มฟันมา แต่ไม่ได้จิ้มนะ แค่ปากฟันเฉยๆ โอ้ เอาละโอเคแค่ขีดฟัน แค่ขีดฟัน แค่ขีดฟัน แค่ขีดฟันละโอ้ ดูเหมือนว่าน่า ดูเหมือนว่า จะมีผักชีแล้วก็ แล้วก็ไอ้พริกพริกมั้ง โอเค ช่วงนี้ก็แค่นี้นะ อ่าหัวทำอย่างวางมือเลย <coughs> โอ้ย อ่า โอเค เสร็จแล้ว แล้วนะ เสร็จแล้วนะ อืม วาง อืม เอาล่ะ แล้วก็ แล้วก็ต้องบ้วน แล้วก็เอาน้ำ น้ำ น้ำยา น้ำแปรงฟันมั้ง โอ้ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝาก่อน อืม เสร็จแล้ว อ่า เทสกรอกใส่ปากเลย ว้าว กรอกใส่ปากเลย เออ โอเค ปากเปียก ดูไปอ่า ถุยออกมาเลย เสร็จแล้ว ชี ชี
อากาศดีสุด
อ่า ได้แล้ว แล้วก็ตัก มาลิงกิงกองสาน้องกองแกงมางงมาเลงปังปะละลงปองปอง
ว้าวปากหอมมากเลย โอ้ my ฉันได้นักร้องคนใหม่แล
งงงิง้งงงิงในชีวิตเธอ
ว
จบเท่าจบเท่านี้นะ